ความสำคัญของตับตับเป็นอวัยวะสำคัญในร่างกายมีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ใต้กระบังลมทางด้านขวา ทำหน้าที่หลายอย่าง ดังนี้ หนึ่ง กรองของเสียตับทำหน้าที่กรองของเสียสารพิษ และยาต่างๆออกจากเลือดของเสียเหล่านี้ จะถูกขับออกทางปัสสาวะอุจจาระและเหงื่อ สอง สร้างสารอาหารตับสร้างสารอาหารต่างๆ เช่นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ และฮอร์โมน สารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย สาม เก็บสะสมพลังงานตับเก็บสะสมพลังงานในรูปของไกลโคเจน เมื่อร่างกายต้องการพลังงานตับจะเปลี่ยนไกลโคเจนกลับเป็นกลูโคส ส่งไปยังกระแสเลือดเพื่อใช้เลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย สี่ ควบคุมการแข็งตัวของเลือดตับสร้างโปรตีนที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวป้องกันการเสียเลือดมากเกินไป ห้า ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดตับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเก็บสะสมกลูโคสไว้ในรูปของไกลโคเจน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำตับจะเปลี่ยนไกลโคเจนกลับเป็นกลูโคส ส่งไปยังกระแสเลือด หก ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลตับควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดโดยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลว แอล ดี แอล และผลิตคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล เจ็ด ต่อสู้กับการติดเชื้อตับผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ช่วยต่อสู้กับการติดเชื้อ แปด ผลิตน้ำดีตับผลิตน้ำดี ซึ่งช่วยย่อยไขมันในอาหาร เก้า กำจัดสารพิษ ตับกำจัดสารพิษต่างๆออกจากร่างกายเช่นแอลกอฮอล์ยาสารเคมี สิบ เก็บสะสมวิตามินและแร่ธาตุตับเก็บสะสมวิตามินและแร่ธาตุต่างๆเช่นวิตามิน เอ ดี อี เค ธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีโดยสรุปตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก ทำหน้าที่หลากหลายจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายควรดูแลสุขภาพตับให้แข็งแรงโดยการ หนึ่ง งดสูบบุหรี่ สอง ดื่มแอลกอฮอล์แต่พอดี สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ห้า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หก ตรวจสุขภาพเป็นประจำการดูแลสุขภาพตับช่วยให้มีสุขภาพที่ดีห่างไกลโรค